อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือมุมที่ไม่มีเหลี่ยมของอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ ตอนที่ 14 ประตูสัจธรรม วันหนึ่ง ขณะที่พระโพธิสัตว์มัญชุศรี ในคัมภีร์ฝ่ายมหายานถือว่าท่านถือองค์สัญลักษณ์แห่งสัญญา ยืนอยู่ภายนอกประตู พระพุทธองค์ตรัสว่า มัญชุศรี ทำไมท่านไม่เข้ามาเล่า พระโพธิสัตว์มัญชุศรีตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ภายนอก ทำไมจึงต้องเข้าไปเล่า ความสำคัญของปริศนาธรรมข้อนี้ก็คือ อะไรคือประตู ตามปกติแล้วประตูคือสิ่งที่เราเข้าหรือออก มันคือตัวการแบ่งให้เป็นข้างในกับข้างนอกนั่นเอง ในโลกของพุทธธรรมหรือสัจธรรมนั้นไม่มีข้างใน ไม่มีข้างนอก ธรรมย่อมเป็นอนันตะ จะเป็นสากล คือมันเป็นสมบูรณ์หรือสัมปูรณภาพไม่มีการแบ่งแยก เมื่อพระพุทธองค์ตรัสให้โพธิสัตว์มัญชุศรีเข้าประตูมานั้น ก็เพื่อสอบความประจักษ์แจ้งในสัจธรรมของท่านมัญชุศรีว่าเป็นอย่างไร คำตอบของโพธิสัตว์มัญชุศรีแปลความหมายได้ว่า ไม่มีประตูในโลกของสัจธรรม และสัจธรรมนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ท่านไม่ได้อยู่ภายนอกของสัจธรรม เหตุใดจึงต้องเข้าหรือออกด้วยเล่า กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือท่านเป็นองค์แห่งสัจธรรมนั้นอยู่แล้ว ปุถุชนหรือสามัญชนนั้นนอกจากติดข้องอยู่กับประตูอย่างโลกโลก คือการเข้าออกไปกับภาวะต่างๆในชีวิตแล้ว เขาก็ยังรู้สึกด้วยว่าประตูแห่งสัจธรรมนั้นเข้าถึงได้ยากยิ่งนัก ทั้งที่แท้จริง สัจธรรมเป็นประตูที่ไม่มีประตู มันยากจะเข้าไปได้ก็จริง แต่มันก็เปิดอ้าอยู่ตลอดเวลา ประตูแห่งสัจธรรมก็คือการได้ประจักษ์แจ้งต่อสภาวะที่เป็นอยู่อย่างถูกต้องตามที่เป็นจริง ข้อยากของปุถุชนสามัญนั้นอยู่ตรงที่ คือตรงที่เรามักไม่รู้เท่าทันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริง แม้สิ่งนั้นๆเราจะสัมผัสถูกต้องอยู่แวดล้อมเราอยู่ก็ตาม ซึ่งก็เหมือนกับสำนวนที่ว่านกไม่เห็นฟ้า ปลาไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนไม่เห็นดิน หนอนไม่รู้จักอาจม ดุจดังคนอยู่ในโลกแต่ไม่เห็นไม่รู้จักโลก สิ่งที่เราเห็นเราใกล้ชิดอยู่นี้ ลองถามตัวเองดูเถิดว่าเรารู้จัก เราตระหนักในคุณค่าของสิ่งนี้จริงแท้แค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น เสื้อที่เราใส่อยู่นี้ เรารู้จักมันอย่างไร มันสวยงามทันสมัยราคาแพง หรือเรารู้จักว่ามันสวมใส่สบายดี เรามองเห็นเหตุเห็นปัจจัยกว่าที่มันจะมาเป็นเสื้อตัวนี้ไหม นอกจากสีสันสวยงามแล้ว เราแลลงไปเห็นสีสันของความทุกข์ยากบนใบหน้าและบนมือของผู้คนที่ถักทอเสื้อตัวนี้ขึ้นมาบ้างไหม ไม่ต้องมองมาไกลถึงเพียงนี้ดอก เพียงแค่ประโยชน์ใช้สอยพื้นๆของสรรพสิ่ง ที่หุ้มห่อตัวเราอยู่นี้ เราก็มองกันไม่ค่อยจะเห็นเสียแล้ว สิ่งที่เรามักมองกันก็คือมันสวยงาม มันทันสมัย มันหรูหราราคาแพงเสียมากกว่า จริงไหม การประจักษ์แจ้งต่อสัจธรรมก็คือการมองรอบด้านหรือความรู้รอบด้านต่อสิ่งนั้นๆ อย่างถูกต้อง และสามารถกำหนดสภาวะของด้านต่างๆ ตามประสงค์นั่นเอง สิ่งต่างๆคงอยู่ตรงหน้าเรานี้ เพียงแต่ว่าเราต่างสร้างประตูแห่งการเข้าถึงไว้มากมายหลายประตูเหลือเกิน จนบางทีเราไม่เคยรู้จักมันเลย ไม่เคยเข้าถึงคุณค่าแท้จริงของมันเลย กระทั่งแม้ได้จับต้องสัมผัสอยู่ เราก็ยังไม่รู้จักมัน ยิ่งคนต่อคนด้วยแล้ว เราต่างมีประตูกันคนละหลายบานเหลือเกิน เราไม่รู้จักกัน เราต่างไม่ไว้ใจกัน สร้างประตูมหาภัยขึ้นมาคุกคามซึ่งกันและกัน แล้วลั่นดานตัวเองไว้อย่างมั่นคงแข็งแรง น่าสงสารผู้คนในสังคมนี้เสียจริง ทั้งที่ประตูแห่งสัจธรรมอันเปรียบได้กับประตูที่ปราศจากประตูนี้ มีมากเท่ากับจำนวนคนในโลกนี้ทีเดียว แต่ไม่มีใครสักคนเลยหรือที่จะหันมาสู่ประตูบานนี้กันบ้าง มดเหล่านี้เดินเป็นเส้นสายเหยียดยาวมาจากหมู่เมฆ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์